อ้าว อะไรอะไรได้กินชิ้นเจ้าเหรอ กลัวหมากัด แล้วก็ยังมาอยู่ที่ หมาแคะ
หนูตรงนี้ไม่มีชัตเตอร์ ถ่ายแบบไม่ต้องเอาชัตเตอร์ ลุงระดับแล้วหนูมายืนตรงนี้เลย
จับได้ไหมอ่ะ น้อง หักแบ่งก็ได้นะ อดเลย น้องอดเลย พี่กลัว
ยายายา
เฮ้ยโย หนูนอนสบายเลยนะหนู
ไม่ใช่หนูสิ
มาตรงนี้ข้าวหอม นี่ตอนนั้นสบายไม่เท่าไหร่ อันนั้นตัวอะไรตัวเมียไหมดูตัวผู้นอนนี่ โคตรเท่อะ
ว้าวเพิ่งเคยเห็นจูสิงโต
โอ้เพิ่งเคยเห็นจูสิงโตนะคะ โอ้โห นอนสบายเลย เหมือนหมูแฮมเลย ตายแล้ว อย่างนี้นะคะอันนี้สิงโตตัวเมีย
สัตว์ที่นี่ขี้เกียจเกิด
มันหนาว น้องทำไมหน้าตาเอ๋ยอะลูก ตาเอ๋ ห้ามจับใช่ไหม เดี๋ยวขุด น้องมองอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ตลกว่ะ
มาที่กนน้องเม่นน้องเม่นก็หลับนะจ๊ะ ขี้เกียจอะไรกันปานนี้ ต่อไปเราจะไปดูยีราฟ เราต้องหมอบคานเข่าเข้าไปเปล่าข้าวหอมต้องคานเข่าเข้าไปเปล่า
เราก็ไปให้ตัวเล็ก
<laughs> มีการต้องแยก
เธอจ้องเราอย่างนี้
<laughs> <laughs> อยาก น้อง
อ้าวหายไปไหนขอโทษค่ะ
มาให้น้องมาลายนะคะมาใครเข้ามาตรงนี้ดีๆก็หอมให้เข้ามาตรงนี้ก็หอมเดินมา <laughs> ดู ดู อันนี้ ดูทำหน้าดูทำหน้า
เดี๋ยวกัดมือ พอแล้วเหลือสองอัน
ว้ายแซ่บบ่ แซ่บเทวะ แซ่บเทวะ แซ่บเทวะ
แต่มันสัญชาตญาณสัตว์ที่นี่มันดูน่าเอ๋อมากเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บ มัมมัม ไม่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  ไม่ดูเป็นปากดูเป็นปาก ตาสวยจังเลย ตาสวยจังเลย เห็น
ชาบูมานี่ชาบูมานี่
เอ้าฉันต้องกินแครอทเหรอฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ตายแล้ว
อยากไปดูนู้นอ่ะตรงที่มันร้อง ออกทางนี้ไง
มาแล้วขอฉันกินด้วยสิ
เอาแล้ว
อ๋อฉันกินด้วย
ไม่รู้
นี่เธอ ขอฉันกินด้วยนะ โอ้ยเขา ไอพี่ก็ให้แบบทรมานมากเลยอะ โอ้น่ารัก ตัวเนี้ย เอ้ย โอ้